พูดกันแบบชัดเจนมากๆแล้วก็จิ้มนิ้วอย่างเงี้ยส่วนหนึ่งกูก็ไม่มั่นใจว่าคนนี้อะ จะไปต่อกูได้ถึงไหนมึงเข้าใจปะแล้วมันก็ยังมีเรื่องสัญญาที่แบบว่ากูก็ทำสัญญาไว้ กับเพื่อนอยู่ กับไอ้โจ๊กอะ ว่าเราจะไม่มีแฟน
สัญญาว่าอะไรอ๋อ
ว่าเราจะไม่มีแฟนกูเลยไม่คิดจะเดินไปไหนอะไปข้างหน้า
อ๋อ แต่ถ้าเพื่อนมีความสุขอะ โจ๊กน่าจะเข้าใจนะ
Having girl problem I feel bad for your son I got a 99 problem but a bitch ain't one น้องมันน่ารักยังไงวะ ข้าไม่ได้สนิทอะนึกออกปะทำไมปะ
เออเออ get คือแบบก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงใช่ไหมมุมไหนใช่ไหม
ใช่เออแค่อยากรู้จักมุมเองอะว่ามองเขายังไงนึกออกไหม นี่แหละเขาเรียกว่า
คือข้าไม่ค่อยชอบใครถูกไหม
กิน ถูกครับ ก็เห็นเห็นอยู่
แต่คือคนนี้ต้องยอมอะอย่างเงี้ย คือแบบมันก็ไม่มากไปอะแบบมันไม่มากไปมันไม่น้อยไป มันไม่ได้แบบ
มันพอดีเหรอ ไอ้ยา
เออคือมันแบบมันก็ทำ <laughs> กูไม่รู้จะพูดคำว่ามันธรรมดาธรรมดาได้ไหมอะเพื่อนเข้าใจปะ แต่คือแบบ มันก็ไม่ธรรมดานะคือแบบมันก็โดนแซวเยอะอยู่แต่แบบ แต่เขาว่าชัดเจนอะอะไรแบบเนี้ย
อ่าฮะ
แบบว่า หลายๆอย่างว่ะคือเขาไม่ได้เป็นคนที่แบบมานั่งพูดแบบอ้อนหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมเออแต่แบบ
อ่าฮะ
ว่าการกระทำแบบ คือไม่ใช่คนพูดอะเป็นคนทำมากกว่าเพื่อน
อ่า แล้วเป็นไงอะเองเอางี้ส่วนตัวเองเป็นคนรับมือกับความคิดถึงยังไงวะ
อ้าวจริงๆเป็นคนเข้าใจนะไม่รู้ดิเพราะว่า คือข้าเป็นคนไม่ค่อยว่างอยู่แล้วด้วยไงเองเข้าใจข้าไหมแบบว่าคือแบบโดยชีวิตปกติอะถ้าแบบ
อืม อือฮึอืมอืมอืม
คือมันก็จะมีวันที่ไม่ว่างเลยไม่ว่างเลยก็คือรวมถึงแบบ เรื่องโกด้วยนะคือไม่ว่างโกไม่ว่างทำอะไรทั้งนั้นอ่ะเออใช่แบบไม่ว่างก็คือไม่ว่างจริงๆอะไรแบบนั้นหรือแบบคือถ้าทำอะไรข้างนอกมากๆมันก็อยากพักเลยใช่ไหม
อ่าอ่า ครับ
แล้วพอเข้ามาในเมืองอะ ข้าก็ต้องแบบน้องในแก๊งด้วยของด้วยอะไรด้วยคือแบบ
เข้าใจหน้าที่รับผิดชอบมัน
เออใช่มันเป็นคนที่แบบเหมือนมีอะไรทำอยู่แล้วไง
เยอะจ้ะแม่ อืม
ค่ะแต่ถามว่าคิดถึงไหมมันก็คิดถึงแหละ แต่แบบว่า มันเข้าใจได้ว่างานมันก็คืองานอะไรแบบนี้
เก่งมากน่ารัก
เพราะถ้าเวลาที่ข้ามีงานคือแบบว่าเขาก็รอได้ไง อะไรแบบเนี้ย
เก่งมากดีมากตบมือให้ตัวเองน้องเบฟนี่ ไง
ไม่ใช่ก็หมายถึงว่าแบบมันก็งานเยอะอะอะไรแบบนี้
ดีแล้วดีแล้วอย่าโฟกัสเยอะ มันจะแบบ เออเข้าใจดีเก่ง
ก็แบบเรื่อยๆชิวๆอ่ะเพื่อนแบบ สบายๆแค่แบบ อย่าร้ายใส่กันก็พออะไร
<laughs> คำนี้น่ากลัวจังเลยเพื่อนจ๋า
<laughs>
อย่าร้ายใส่กันก็พอน่ากลัวเลยจ้าเพื่อนจ๋า มึงเอานะเนี่ย มึงเอานะเนี่ย
เออดิ ก็อยู่ด้วยกันมาขนาดไหนแล้วไม่รู้เลยไง
ก็เห็นในแนวแก๊งในแนวอะไรแต่ว่าไม่แบบไม่ได้เห็นแบบเรื่องความรักไงนึกออกไหมกูอยากได้สักครึ่งหนึ่งของมึงวะมึงกูหงอเป็นหมาเลยกูบอกตรง <laughs> แบบทำเลยทำเลยทำเลย เฮ้ย เพื่อนเก่งมาก
ฮะ
สอนกูหน่อย
มันไม่ได้หรอกเพื่อนไม่มันเป็นอย่างเงี้ยดีแล้วก็คือแบบ เป็นงี้ดีแล้วกูปกป้องเองไง
เหรอ
ใช่ถูก
แต่น้องดูน่าจะแบบ ไม่ใช่คนวอกแวกง่ายปะ
ไม่รู้ว่ะ ให้พูดตามความรู้สึกนะ
เออ
ไม่รู้ตอบไม่ได้ใช่เรื่องเนี้ยแบบ ไม่ใช่ไม่ไว้ใจนะแต่ไม่รู้เพราะว่าแบบ คือชัดเจนไหมมันก็ชัดเจนก็ไม่ได้แอบไม่ได้ทำอะไรไม่ได้แบบอยู่ด้วยกันแล้วต้องปลอมตัวอะไรขนาดนั้นนะเพื่อนเข้าใจปะ
อ่า เออ
เออใช่ก็คือเรื่อยๆก็คือเหมือนแบบ ก็อยู่แค่สองคนอะไรอย่างเงี้ย
พี่ต้องน้องไปแล้วนะโอเคครับ
แต่แค่แบบว่าแต่ก็แบบลึกๆยังไงอะไรยังไงก็คือไม่รู้เพิ่งแบบมันไม่นานเพื่อนมันยังไม่นานคือมัน
Nurse อ่ะฮะ
ตอบอะไรไม่ได้อะใช่ ก็โอเค มันดีกว่าที่คิด
จริงเหรอลุงงี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้วเหรอ แล้ว <laughs> เคยทะเลาะกันไหมเคยแบบหรือว่าเข้าใจผิดกันบ้างหรือยัง
ยัง ก็ถึงบอกไงว่ามันยังมันถึงตอบอะไรไม่ได้เลยแบบมันก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเข้าใจไหม
อ่าฮะแสดงว่าคู่เองน่าจะเป็นประมาณว่า ก็คือลองคุยกันแล้วพอคบเสร็จปุ๊บก็คือศึกษากันต่ออยู่ดีถูกปะ
ถูกถูกใช่
มันดีเท่าไร รู้งี้เป็นแฟนกัน How you kiss me when you say you love me oh you come เรือเราก็นานแล้วนะแล้วก็คงอีกนานเอางี้เรือเราอะ ไม่ได้อยู่ที่ด้วง แค่นั้นเลย Complete me already เป็นแฟนกันตั้งนานแล้ว รู้สึกสมหวังยังไงก็ไม่รู้สิ
แต่เพื่อนอะลุยไปเหอะเอาจริงปะก็แบบเรื่อยๆแต่ว่าแบบก็อยากให้ชัดเจนกับความรู้สึกนะ น่ากลัวเสียใจเว้ยคือแบบ
ชัดเจนไปเหรอ
หมายถึงว่าแบบ อยากทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ยชอบหรืออะไรแบบ อยากทำให้มันดีกว่าวันหนึ่งแบบ ไม่ได้ทำนะ
เออ
แล้วมันจะมันแบบไอ้นี่เอา
มันดีกว่าไม่ได้ทำ
ทำไมอ่ะเพื่อนกลัวเหรอ
มันก็ ไม่อยาก ให้หายไปแบบว่าไม่อยากให้มีใครหายไปแล้วคนหายไปมันแบบ มันไม่ดีอะเพราะว่ากูทำอะไรไม่ได้อะเข้าใจว่าหายก็คือหายอะ ก็หายอะ มันก็แค่ต้องเข้าใจอะไม่บางทีเขาอาจจะคิดแค่เพื่อนก็ได้นะ
หมายถึงอะไรนะเพื่อน ไม่อ่ะ ไม่ใช่อ่ะ เพื่อนกูจะบอกอะไรให้ฟังนะเว้ย คือถ้าสมมติเขาคิดแค่เพื่อนอ่ะ เขาแวะมาหาแป๊บหนึ่งอ่ะเขาไปแล้วเขาไม่นั่งคุยเล่นเขาไม่อยู่เขาไม่อะไรขนาดนั้นหรอกเว้ย คือเขาจะไปตั้งแต่ตี 2ใช่ไหมที่เพื่อนบอกอ่ะคือสรุปเขาไปแบบเกือบตี
อืม
4เลยนะตี 3 ครึ่งกว่าถูกไหม มันไม่มีใครอยู่กับใครได้นานขนาดนั้นหรอกถ้าแบบ
อืม
มันไม่ได้ชอบอะ
อืมก็คือมัน
ทำไมเพื่อนคิดว่าเขาคิดกับเพื่อนแค่เพื่อนเหรอ
เว็บมึงก็เข้าใจใช่ไหมว่ามันก็มี คนที่ หยอดหรือว่า ใช้ชีวิตใช้เวลาอยู่กับเราแล้วก็แบบพูด พูดเหมือนคิดมากกว่าเพื่อนแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้จะเอาสิ่งนั้นนะเข้าใจปะ
คือยังไงอ่ะไม่เข้าใจอ่ะ
หมายถึงว่าพูดหยอดแต่ว่าไม่ได้คิดว่าอยากเป็นมากกว่าเพื่อนอะ
คือหมายถึงแบบว่าเพื่อนคิดแค่ว่าเขาแบบหยอกเล่นอะไรอย่างเงี้ยหรอแซวๆกันอย่างเงี้ยหรอ
เออมันก็
แต่ไม่ได้คิดอะไรอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่เขาเออเขาอาจจะรู้สึกแบบว่าเท่านี้ก็พอแล้วมันก็อาจเป็นได้อะมันเข้าใจป่ะแล้วกูเองเช่นกันก็ไม่ได้อยาก เป็นแฟนอะ ไม่รู้ถ้าเป็นแฟนกูหึงนะเว้ยกูแบบกูเหนื่อยกูไม่ชอบหึงเอาแค่เนี้ยเออกูไม่ชอบ
คืออยากเป็นแบบ เออใช่รู้อยู่รู้อยู่รู้กันอยู่ คือไม่อยากให้มันมานั่งมีมูดที่แบบว่าทำไมอ่ะอะไรอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออ
แล้วถ้าเป็นอยู่ตอนเนี้ยไม่หึงเลยเหรอ
กูชอบให้เขาแบบ สนุกอะหรือจริงๆแล้วกูอยากได้เขาเป็นลูกวะ <laughs> หรือจริงๆแล้วกูเอ็นดูเขาเป็น
มึงบ้าแล้วตอนเนี้ย
แบบ ลูกเขาอะไอ้ยลูกกู
ไม่ใช่แล้วป่ะเพื่อน
เออหรือว่าถ้าสนุกก็คือถ้าสนุกก็ดี หรือเปล่าเหรอวะใช่ไม่รู้อ่ะเอ้ยช่วยด้วย
ชัดเจนกับความรู้สึกตัวเองหน่อยดิ
เฉยๆไม่ได้ทำอะไร
ไอเบฟ
ฮะ
เอ็งเจ้าชู้ไหม
ตอนไหนอะ
ตอน นี้
ตอนนี้ไม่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 แล้ว
ไม่แล้วอ่ะกูชอบเพื่อนกูว่า ไม่แล้วตอนเนี้ยไม่แล้ว เคี่ยวเล็บอยู่ที่เขา
เอ้า ไม่คือถ้าสมมติแฟนแล้วก็แฟนแล้วไงถ้าสมมติว่ามีอะ
อ่า
แต่ถ้าไม่อะเพื่อนเข้าใจปะ
หมายถึงถ้าโสด
ถ้าไม่อะ
อยู่ใช่ไหม
ใช่ มันก็แบบมันก็ได้หมดไหมอะไรแบบเนี้ยหมายถึงว่าแบบเอออยากคุยกับใครอะไรมันก็มันไม่ผูกมัดไงถูกไหมล่ะ
อืม อืมอืมอืม อืม
เพื่อน
ค่ะ
ถ้าสมมติเพื่อนจับได้ว่าแบบ เอออยากรู้อันนี้คือไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องน้องหรืออะไรนะแต่แบบอยากรู้ในมุมของเพื่อนอะ
เออ
ถ้าสมมติเพื่อนอะ ไปเจอใช่ปะ
อืม
ไปเจอแฟนคุยอยู่กับคนอื่นอย่างเงี้ยจะบอกไหม
บอกมึงเหรอ
ถูก
บอก
บอกใช่ปะ
แต่ก่อนจะบอกกูจะต้องแน่ใจก่อนอะกูไม่ชอบปั่นหรือว่าเสี้ยมอะไรที่มันไม่ใช่ ไม่แน่นอนอะมึงเข้าใจปะ
อืม
คือถ้าสมมติว่ามึงถ้าสมมติว่าเพื่อนกูต้องเจ็บอะมันต้องแบบ ไม่ได้วืดอะมึงเข้าใจปะกูต้องสืบให้แน่ก่อนว่ามันมีอะไรจริงๆกูถึงบอกมึงอะ
สืบแด้
เออ
สายสืบเหรอ
กูเป็นโคนันนะมึงไม่เคยรู้จักโคด้วงเหรอ
อยากรู้เลยอะอยากรู้เลยอะ
แต่กูบอกอะกู เฮ้ยเดี๋ยวขอคิดก่อนนะ เห็นยังไงอะมึงยกตัวอย่างเพิ่มสิสนุกจัง
สนุกจังอะไรอะเฮ้ย
เห็นเขานัวกันเหรอหรือว่าขี่หลังกันเหรอ
ไม่ก็แบบเอออะไรก็ได้อะอะไรก็ได้อะเพื่อนเข้าใจไหมถ้าอยู่ด้วยกันอะอะไรก็ได้อะไม่รู้หรอกว่าทำอะไรอะแต่อยู่ด้วยกัน
หมายถึงแบบ เบฟก็ได้ที่รักก็ได้อะไรก็ได้เหรอ
เออเออทำนองนั้น
ไม่ถ้ามันเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆกูคงไม่ได้พูดอะ
เราเสพเยอะนะเอาจริงอะ
<laughs> มือกูดูวนอยู่แค่นั้นกูดูเยอะมากอะ จนกูท่องอะมันเข้าใจปะ
เออมันน่ารักแหละใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะมันแบบมันมีการแบบ เสียงนิ่งตอนท้ายอะทำใจกูสั่นเลยอะเข้าใจปะ คือแบบใจผมสั่นเลยค่ะมุงอะ ไอเวฟปรึกษา
อ่ะว่าไป
สมมติว่าถ้าไม่นับที่แบบว่า เพื่อนกลัวนะหรือว่าแบบอะไรเกี่ยวกับแค่คนสองคนอะ มันมีสัญญานึงที่เคยทำไว้อะ กับไอ้โจ๊กอะ ว่าเราจะไม่มีแฟน
สัญญาว่าอะไรอ๋อ
ว่าเราจะไม่มีแฟนเออแบบสัญญาแบบพูดกันแบบชัดเจนมากๆแล้วก็จิ้มนิ้วอย่างเงี้ยเอ็งยังไงวะ
อ๋อ แต่ถ้าเพื่อนมีความสุขอะ โจ๊กน่าจะเข้าใจนะ
ข้าก็ว่ามันคงไม่ได้ว่าอะไรหรอก มันคงไม่ได้แบบโกรธมันอาจจะจำไม่ได้ ไม่รู้เลยอะหรือมันอาจจะตายไปแล้วด้วยซ้ำก็ไม่รู้ แต่ว่า
ไม่เพื่อนเข้าใจไหมว่าสัญญามันก็คือสัญญาแหละเอาจริงคือสัญญามันก็ควรทำแต่แบบ แต่เพื่อนทำแล้วมันมีความสุขอะ มันก็เป็นอะไรที่เข้าใจได้อะเข้าใจไหม
อืม
คือเพื่อนห่วงเรื่องนี้เหรอ
ก็ห่วงไม่ได้ห่วงว่า คือไม่ได้ห่วงอีกฝั่งหนึ่งที่เราสัญญาไว้ด้วยอะเพราะว่ารู้ว่ามันไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าไม่ชอบที่ตัวเองแบบว่า
ผิดสัญญา
เออถ้าเหมือนถ้าทำได้หรือเอามาเป็นข้ออ้างก็ไม่รู้คือตอนเนี้ยกูไม่รู้กูแค่แบบว่า พอนึกมาถึง เออมันเลยช่วยเชื่อมโยงกันไปหมดอะเหมือนว่ากูกลัวด้วยแหละว่าเขาจะไม่ได้คนนี้จะไม่ได้คิดแบบนั้น กูก็เลยโยงเอาแบบเรื่องนั้นมาแล้วก็อ้างไปเรื่อยอะ
คือยังไงนะ
คือ ส่วนหนึ่งกูก็ไม่มั่นใจว่าคนนี้อะ จะไปต่อกูได้ถึงไหนมึงเข้าใจปะ
อืม
ใช่แล้วมันก็ยังมีเรื่องสัญญาที่แบบว่ากูก็ทำสัญญาไว้ กับเพื่อนอยู่ กูเลยไม่คิดจะเดินไปไหนอะไปข้างหน้า
ก็คือแบบก็อยู่แบบนี้ใช่ไหม
เออ จนกว่าจะ
แล้วอยู่แบบนี้พอใจแล้วยังอะโอเคไหม
โอเคมากน่ารักมาก
เออถ้ามันโอเคก็แค่นั้นก็พอแล้วนี่
ๆแค่ เฮ้ยพูดอะไรวะเดี๋ยวซัดเลยน่ารักน่ารักอะไรวะเจ็บฟันวะ ไม่น่ารักเลย เถื่อนไว้ก่อนแชท เอ็งกอดกันหรือยังอะ
เอ้า กอดแล้วกอดแล้วเองกอดแล้วใช่ปะล่ะ
ยังไม่ได้บอกพ่อกับแม่เลยอะ กูนี่มันเลวจริงๆกูนี่นางผู้หญิงแพทย์สยา
ดีนะกูไม่ต้องบอกใครแม่กูคงแพ้สยามไปด้วยแล้วเนี่ย อ้าวถามเพื่อนบ้างเพื่อนชอบผู้ชายแบบไหน
ชอบคนเข้าถึงยาก
ที่ไม่ใช่คุยกับใครก็ได้ถูกปะ
ถูก
เออใช่ใช่
แต่ไม่ใช่เพราะว่าความท้าทายอะไรเลยนะเพราะกูติดขี้เกียจมากแต่ว่ากูว่าแบบ อยู่กับคนเข้าถึงยากมันปลอดภัยอะมึงชอบเหรอมึงชอบแบบนี้เหรอ
ใช่ ไม่ชอบคนแบบพูดแต่ไม่ทำอะไร
อ่ะฮะ ชอบใจดีไหมหรือว่าไม่ติด
ใจดีไหมหมายถึงอะไรหรอ
ไม่รู้อะใจร้อนใจเย็นใจดี ไม่รู้อะรู้เป็นไง
ใจร้อนใจเย็นใจดีเว้ยอันนี้ไม่รู้เลยอะใจร้อนใจเย็นใจดี
ก็ลองต้องคือถ้าชอบก็ชอบใช่ปะอุ้ย
เออใช่ คือมัน fix ไม่ได้หรอกว่ามันต้องเป็นแบบนั้นมันต้องเป็นแบบนี้อะเรื่องเข้าใจไหมเออใช่มันเลยตอบยากไง
จริงครับจริงครับ
มันมีแค่ใช่กับไม่ใช่อะไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ใช่ก็คือใช่
มึงเป็นคนชอบคนยากเหรอ
เอ้าก็อยู่กันมาไม่รู้เลยเหรอ
รู้ครับ
เอ้ยแล้วทำไมถึงถามอะ
อ่านแชท <laughs> ตรงๆอ่ะอืมปิ๊งปิ๊งนะ
อายา